สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่2นะคะ ข้อที่2หาพื้นที่ผิวเหมือนเดิมเนาะ อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่า เราต้องไปดูฐานก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดเนี่ยมันจะเท่ากับทุกคนเขียนไว้ก่อนก็ได้ พื้นที่ ผิวทั้งหมดนะคะ จะเท่ากับพื้นที่ฐานทั้งสองฐานนะคะ พื้นที่ฐานทั้งสองฐานแล้วก็พื้นที่ผิวข้างนะคะ นี่เราก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าอันไหนคือฐานเอ่ย ถ้าเราวิเคราะห์ดูจะเห็นว่าบริเวณที่ครูแรงเงาลงสีเหลืองนี้นะคะ ทุกคนเป็นฐานเนี่ยเราจะมาหาอยู่ตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะจะเป็น ฐานทั้งสอง ทีนี้เรามาวิเคราะห์พื้นที่ฐาน1ฐานก่อนเนาะเราก็หาเลยค่ะพอทอคือพื้นที่นะคะ ทุกคน พื้นที่ฐาน1ฐาน ทีนี้1ฐานก่อนนะ ทีนี้มาดูว่าฐานนี้นะคะเราจะหายังไงเอ่ยนะคะ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ ตรงนี้มันคือแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ทุกคนแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะ ส่วนที่1ฐานตรงนี้มันเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีความยาว16นะคะ แล้วก็กว้างตรงนี้กับตรงนี้จะเท่ากันนะคะ นั่นก็คือ8เนาะนี่8ดังนั้นฐาน1เนี่ยก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ16คูณกับ8ละ แล้วก็บวกกับนะคะ ในส่วนที่เป็นหลังคาตรงนี้นะคะ เป็นรูปของสามเหลี่ยมตรงนี้ เราก็อาจจะใช้ สูตรมันก็คือเศษ1ส่วน2เนาะ คูณฐานคูณสูงอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยเรารู้ฐานแล้วคือ16นะคะ ทุกคนฐานคือ16แต่สูงตรงเนี้ยเรายังไม่รู้นะคะ ดังนั้นเราต้องมาหาความสูงของเขานะคะ ว่าหายังไงเอ่ยครูขอลบบริเวณนี้นะคะ นี่เราต้องการหา นี่ตรงนี้ แต่เรายังไม่รู้ความสูงนะคะ ทุกคนควรจะเขียนไว้ก่อนก็ได้ก็เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ16เนาะคูณสูงต่อไปตรงนี้ หายังไงเอ่ยก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปของสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ยาว16ละนี่แปลว่าแบ่งครึ่งออกมาตรงนี้ก็คือเท่าไหร่คะเป็น8นะคะ นี่ก็จะได้จากนี้ถึงนี่เป็น8นะคะ นี่ครูต้องการหาบริเวณนี้ครูก็ใช้พีทาโกรัสเลยนะคะ ก็คือความสูงเนี่ยครูให้เป็นตัว h เนาะเป็นตัว h กำลังสองจะเท่ากับนะคะ ถ้าต้องการหาด้านนี้ก็เอาด้านตรงข้ามนะคะ ยกกำลังสองลบกับด้านที่เหลือก็คือ8กำลังสองค่ะ ก็ลบกันนะคะทุกคน เขียนตรงนี้เลยกัน ก็จะได้เป็น อันนี้ก็เป็น100นะคะ ลบ64ก็จะเท่ากับ36เนาะ h กำลัง2เท่ากับ36ทำให้อยู่ในรูปกำลัง2ก็คือ6กำลัง2ค่ะดังนั้นสูงก็คือ6นะคะทุกคน ดังนั้นบริเวณนี้นะคะคือ6เนาะคือ6คือ6แล้วก็คูณ6เข้าไปนี่ฐาน16สูง6นะคะแล้วก็หาออกมาเลยค่ะทีนี้16คูณกับ8นะคะ16คูณกับ8ก็จะเท่ากับ128ค่ะบวกกับตรงนี้นะคะตัดทอนกัน2 1เป็น2 2 8 16ค่ะ ก็เหลือ8คูณ6ได้เท่าไหร่เอ่ย8 5 40 8 6 48นะคะก็ได้เป็น48ค่ะแล้วก็รวมกันเลยค่ะ ก็เท่ากับ176นะคะตารางหน่วยเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของฐาน1ฐานนะคะทุกคนพื้นที่ของฐาน1ฐานเนาะครูก็ขอลบอันนี้ออกก่อน ทีนี้ถ้าคุณครูต้องการหาพื้นที่ฐานทั้งสองพื้นที่ฐาน ทั้งสอง ก็คือเอามารวมกันเลยค่ะมันก็ฐานเท่ากันทุกประการอยู่แล้วหรือคูณ2เลยก็ได้อะ คูณ2เลยก็ได้ง่ายดีนะคะก็คูณ2เลย ก็เท่ากับ352นะคะตารางหน่วยนี่แบบนี้ อันนี้คือเราได้พื้นที่ของฐานแล้วนะ นี่เราได้พื้นที่ของฐานก็คือบริเวณนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาหาพื้นที่ผิวข้าง จะเห็นว่าฐานของเราเนี่ยมันเป็นรูปของกี่เหลี่ยมคะ1 2 3 4เป็น5เหลี่ยมดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด5นะคะเป็น5ด้านนะเราก็ต้องหาให้ได้ว่าให้มันครบ5ด้านนะคะเดี๋ยวคุณครูขอเขียนยาวเรียงมาแล้วกันเนาะก็คือ พื้นที่ผิวข้างทั้งหมดเนาะผิวข้างทั้งหมดเลย นะอ่ะด้านแรกก่อนนะคะเรามาวิเคราะห์เอาที่เรามองง่ายๆก่อนนี่อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอลบตรงนี้นะคะ ลบตรงนี้ออกหมดเลยแล้วมันจะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะนี่นะคะข้างด้านแรกนี่ตรงนี้เลย นี่นะคะจะเห็นว่าเป็นรูปของสี่เหลี่ยมอะไรคะเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะก็จะคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวนะกว้าง8ยาว40นะคะก็เขียนลงไปเลยค่ะกว้าง8ยาว40แบบนี้ ด้านที่1ละต่อไปด้านที่2นะคะจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันก็ต้องมีด้านตรงข้ามมันถูกปะนี่ เดี๋ยวคุณครูขอลากแบบนี้นะคะ ซึ่ง ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันต้องเท่ากันอยู่แล้วเนาะมันก็เป็น กว้าง8นะคะตรงนี้8ใช่ไหมนี่ยาวเท่ากันส่วนยาวตรงนี้นะคะก็คือ40เหมือนกันค่ะก็คือได้8คูณ40เนาะ8คูณ40กว้าง8นะคะยาว40เหมือนกันต่อไปนะคะต่อไปเราก็มาดูพื้นล่างนะคะพื้นล่าง นี่พื้นล่างอยู่ตรงนี้เลย นี่ข้างล่างเลยนะคะ ป้าบอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่จะเห็นว่ามันก็เป็นรูปของสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีกว้าง 16 ยาว 40 นะคะ ก็ บวกกับ 16 คูณ 40 ค่ะ 3 ด้านแล้วนะคะทุกคน ต่อไปด้านที่ 4 นะคะ ด้านที่ 4 เนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปตรงเป็นหลังคาอยู่ตรงนี้ก็เป็นของรูปของสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นกันทุกคนนี่ ใช่ไหม อันนี้ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ 10 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูขอลากยาวแบบนี้ให้เห็นภาพนะ อันนี้ กว้าง 10 แล้ว ตรงนี้นะคะ เราก็จะเท่ากับด้านนี้นะคะ ก็คือมีความยาว 40 ดังนั้นอันนี้ก็เป็น 10 คูณ 40 นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันประกบกันเหมือนหลังคานะคะ ก็เป็น บวกกับ 10 คูณ 40 นะคะ ได้ทั้งหมดกี่ด้านแล้วเอ่ย 1 2 3 4 5 ครบ 5 ด้านแล้วนะคะทุกคน ดังนั้นก็หาค่าออกมาเลยค่ะ หาค่าออกมาเลย อันนี้คูณกันได้ 320 นะคะ แล้วก็บวกกับ ตรงนี้คูณกันได้ 320 เช่นกัน ต่อไปก็บวกกับนะคะ ตรงนี้คูณกันได้ 16 คูณ 40 นะคะ 640 ค่ะ บวกกับตรงนี้ก็ได้เป็น 400 นะคะ แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็เป็น 400 เช่นกันค่ะ ก็รวมเลยนะ รวมกันทั้งหมดก็ได้เป็น 2,000 นะคะ 80 นะคะ ตารางหน่วยเนาะ นี่คือเป็นพื้นที่ผิวข้างนะคะ ทุกคน เป็นพื้นที่ผิวข้างเนาะ พื้นที่ผิวข้าง ดังนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมด ดังนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดก็เอาพื้นที่ฐานกับพื้นที่ผิวข้างมารวมกันนะคะ พื้นที่ฐานนะคะก็คือ 352 นี่ที่เราหาได้ บวกกับพื้นที่ผิวข้างที่เราหาได้ก็คือ 2,000 นะคะ 80 นี่ 2,080 ครูไม่ได้ใช้เรื่องของการคลี่นะ ครูให้มองเห็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็รวมกันเลยค่ะ เท่ากับ 2,000 นะคะ 432 นะคะ ตารางหน่วยนะคะ ทุกคน ตารางหน่วย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับข้อที่ 2 นะคะ ตอบ 2,432 ตารางหน่วยค่ะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อถัดไปได้เลยค่ะ